หกครับ ข้อใดไม่ใช่ข้อสังเกตหรือข้อสรุปของดาร์วินเกี่ยวกับการคัดเลือกโดยธรรมชาติโอเคครับดูโจทย์ดีๆนะโจทย์เนี่ยไม่ได้ถามถึงข้อสรุปอย่างเดียวนะครับเห็นไหมไม่ได้ถามถึงข้อสรุปอย่างเดียวนะมีการถามถึงข้อสังเกตด้วยนะครับคำว่าข้อสังเกตเนี่ยก็หมายถึงว่ามีประเด็นอะไรบ้างหรือว่า เหตุผลอะไรบ้างนะครับที่ดาร์วินเนี่ยเอามาใช้ในการยืนยันครับข้อสรุปเกี่ยวกับการคัดเลือกโดยธรรมชาติของเขานะพูดง่ายๆครับก็คือดาร์วินใช้เหตุผลอะไรครับมายืนยันว่าการคัดเลือกโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยมันมีเหตุผลแล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะครับเราลองมาดู choice แรกครับ choice แรกบอกว่าปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตมีปริมาณจำกัดตรงนี้ก็นับเป็นเหตุผลหนึ่งได้นะครับเพราะว่าการที่มีปัจจัยเนี่ยครับในการดำรงชีวิตจำกัดเนี่ยสามารถส่งผลให้เกิดการคัดเลือกโดยธรรมชาติได้ครับสามารถมีการคัดเลือกนะครับเอาเฉพาะลักษณะครับที่สามารถแย่งชิงปัจจัยในการดำรงชีวิตเนี่ยได้มากกว่าตัวอื่นเอาไว้ได้ครับสมมติว่าอยู่ในพื้นที่พื้นที่หนึ่งครับแต่ว่าอาหารเนี่ยมีจำกัดนะตัวที่มีลักษณะครับในการแย่งชิงอาหารครับอาจจะมีโครงสร้างบางอย่างนะครับที่เกิดจากการแปรผันทางพันธุกรรมนะไอโครงสร้างนี้เนี่ยช่วยมาสามารถแย่งชิงอาหารได้มากกว่าตัวอื่นครับอย่างนี้ธรรมชาติครับก็จะคัดสรรเฉพาะลักษณะแบบนี้เอาไว้นะครับกลายว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยที่มีโครงสร้างพิเศษในการแย่งชิงอาหารนะครับเป็นกลุ่มเดียวครับที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในธรรมชาติได้นะอันนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับถึงสาเหตุครับที่ทำให้เกิดการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะปัจจัยที่มีอย่างจำกัดครับเช่นอาหารเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้เกิดการคัดเลือกโดยธรรมชาติได้ครับเห็นไหมครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับที่ดาร์วินเนี่ยเอามาใช้ในการสรุปนะแต่นะครับตรงนี้ถือว่า ยังใช่อยู่นะครับสำหรับอันแรกนะ อย่างที่บอกนะครับข้อนี้เนี่ยไม่ถามแต่ข้อสรุปนะครับถามถึงเหตุผลด้วยครับว่าดาร์วินเนี่ยใช้เหตุผลอะไรในการยืนยันครับว่าข้อสรุปในการคัดเลือกโดยธรรมชาติเนี่ยเป็นข้อสรุปที่ถูกต้องนะ ต่อมาครับข้อสองบอกว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละตัวในประชากรมีลักษณะแปรผันแตกต่างกันอันนี้ก็ถูกต้องครับอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ครับเป็นประชากรกลุ่มเดียวกันครับแต่ว่ามีบางตัวเนี่ยมีโครงสร้างพิเศษครับที่เกิดจากการแปรผันทางพันธุกรรมนะครับไอโครงสร้างนี้เนี่ยช่วยมาสามารถแย่งชิงอาหารได้ดีกว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะการแปรผันนะครับทางพันธุกรรมภายในประชากรประเภทเดียวกันนะโอเคไหมครับในประชากรเนี่ยอาจจะมีการแปรผันทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันได้ครับแต่ว่ายังนับเป็นสปีชีส์เดียวกันอยู่นะเพียงแต่ว่าไอความแปรผันเนี่ยถ้ามันส่งผลครับให้สามารถอยู่รอดในธรรมชาติได้ดีขึ้นก็จะเกิดการคัดเลือกโดยธรรมชาติได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าถูกต้องเลยครับจากคัดเลือกโดยธรรมชาติได้เนี่ยต้องมีการแปรผันทางลักษณะพันธุกรรมครับไอตัวที่แปรผันเนี่ยแล้วแปรผันไปแล้วปรับตัวในธรรมชาติได้ดีก็สามารถดำรงดำรงอยู่ต่อแล้วก็สืบทอดนะครับลักษณะนี้ไปยังลูกหลานได้นะโอเคนะครับ ต่อมาครับข้อสามบอกว่าสิ่งมีชีวิตมีความสามารถในการสืบพันธุ์และให้กำเนิดลูกหลานได้จำนวนมาก ตรงนี้สังเกตดีๆครับเป็นการให้เหตุผลนะครับว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีความสามารถในการสืบพันธุ์และให้กำเนิดลูกหลานได้เฉยๆนะครับถามว่าไอ้ตัวที่ไม่ได้ถูกคัดเลือกนะครับที่ธรรมชาติไม่ได้คัดเลือกไว้เนี่ยเอาจริงแล้วมันมีความสามารถในการสืบพันธุ์ไหมครับตามโครงสร้างของมันนะครับตามสรีระของมันเนี่ยยังสามารถมีการสืบพันธุ์ได้ครับเพียงแต่ว่ามันมีโอกาสในการสืบพันธุ์น้อยกว่าครับน้อยกว่าตัวที่ธรรมชาติเนี่ยได้คัดเลือกเอาไว้นะครับอย่างที่พี่บอกครับถ้าสมมติว่ามีตัวหนึ่งมีการแปรผันใช่ไหมให้มีโครงสร้างบางอย่างครับสามารถแย่งชิงอาหารได้ดีกว่าตัวอื่นไอตัวที่ไม่ได้มีโครงสร้างตัวนี้ครับถามว่าถึงแม้จะไม่มีโครงสร้างในการแย่งชิงอาหารแต่พวกระบบการสืบพันธุ์ของมันเนี่ยยังปกตินะครับยังสืบพันธุ์แล้วก็ให้กำเนิดลูกหลานได้อยู่นะโอเคนะครับแสดงว่าการจะสืบพันธุ์ได้หรือไม่ได้เนี่ยครับถ้าวัดตามสรีระตามโครงสร้างนะครับอันนี้ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับการคัดเลือกโดยธรรมชาติโดยตรงนะครับการคัดเลือกโดยธรรมชาติเนี่ยไม่ได้ไปเจาะจงครับที่สรีระว่าสามารถสืบพันธุ์ได้หรือไม่ได้นะครับไปเจาะจงครับเรื่องของการที่มีโอกาสจะได้สืบพันธุ์มากกว่าหรือว่าน้อยกว่านะไอตัวที่ปรับตัวเนี่ยครับหรือว่ามีโครงสร้างบางอย่างเนี่ยที่สามารถช่วยอยู่รอดในธรรมชาติได้ดีนะครับจะมีโอกาสได้สืบพันธุ์มากกว่าครับมากกว่าตัวที่ไม่สามารถปรับตัวหรือว่ามีโครงสร้างต่างๆเนี่ยที่ไม่เหมาะนะครับในการเอาตัวรอดในธรรมชาตินะสำหรับข้อสามเนี่ยครับจากรูปประโยคเนี่ยพี่ตีความนะครับว่าเขาต้องการสื่อครับไปที่เรื่องของสรีระครับว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถมีโครงสร้างที่ใช้ในการสืบพันธุ์แล้วก็ให้กำเนิดลูกหลานได้ครับอันนี้พี่ถือว่ายังไม่น่าจะเป็นข้อสังเกตโดยตรงนะครับที่ดาร์วินเนี่ยเอามาใช้ในการสรุปเรื่องการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะข้อสามอาจจะไม่ถูกนะครับมาเช็คข้อสี่ดูนะ ข้อสี่ครับการแปรผันของลักษณะต่างๆในประชากรสามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นต่อไปได้อันนี้ถูกต้องครับ ถ้าเกิดว่าลักษณะแปรผันต่างๆนะครับสามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นต่อไปได้เนี่ยก็ตัวอย่างเดิมเลยครับสมมติว่ามันมีพวกที่แปรผันครับมีโครงสร้างบางอย่างสามารถแย่งอาหารได้ดีกว่าประชากรตัวอื่นนะครับอันนี้ครับจะกลายเป็นว่าพวกนี้เนี่ยสามารถนะครับมีโอกาสได้สืบพันธุ์มากกว่านะครับเพราะว่ามันสามารถแย่งอาหารใช่ไหมพอมีอาหารเนี่ยก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้นะครับมีอายุที่ยืนขึ้นครับจนสามารถมีโอกาสในการสืบพันธุ์ถ้าได้สืบพันธุ์ครับแล้วมีลูกออกมาเนี่ยลูกก็มีโอกาสนะครับที่จะรับลักษณะพันธุกรรมครับที่มีโครงสร้างพิเศษในการแย่งชิงอาหารตรงนี้ติดไปด้วยได้นะครับอันนี้ก็ว่าถือว่าถูกต้องครับที่ดาร์วินเนี่ยเอาเหตุผลข้อที่สี่นะครับมาใช้ในการสรุปเรื่องการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะแปรผันตัวเดียวนะครับก็ไม่เกิดการคัดเลือกโดยธรรมชาติครับต้องแปรผันครับแล้วสามารถถ่ายทอดลักษณะพิเศษเนี่ยที่ธรรมชาติคัดเลือกนะครับไปยังรุ่นลูกต่อไปได้ครับโอเคนะครับข้อสี่ก็ถือว่าถูกนะ ส่วนข้อห้าครับการคัดเลือกโดยธรรมชาติทำให้สิ่งมีชีวิตมีลักษณะไม่เหมาะสมไม่สามารถมีลูกได้อันนี้ก็ถูกต้องครับยกตัวอย่างเหมือนเดิมครับพวกที่มีโครงสร้างพิเศษเนี่ยในการแย่งอาหารนะครับอันนี้คือธรรมชาติเนี่ยคัดเลือกไว้มีโอกาสอยู่รอดแล้วก็สืบพันธุ์มีลูกได้ครับแต่พวกที่ไม่มีโครงสร้างพิเศษนะครับหรือว่าพวกที่มีลักษณะในการแย่งชิงอาหารเนี่ยได้ไม่ค่อยดีครับพวกนี้จะมีโอกาสอยู่รอดได้น้อยกว่าครับเพราะว่าจะขาดอาหารใช่ไหมพอขาดอาหารเนี่ยครับก็จะตายก่อนครับตายก่อนที่จะมีลูกได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าถูกต้องนะ พวกที่ธรรมชาตินะครับไม่ได้คัดเลือกไว้เนี่ยก็จะเสียโอกาสในการสืบพันธุ์พอเสียโอกาสในการสืบพันธุ์ครับก็ไม่สามารถส่งต่อพันธุกรรมของตัวเองเนี่ยไปยังรุ่นลูกได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ดาร์วินเนี่ยเอามาใช้ในการสรุปเรื่องการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะโอเคครับดังนั้นข้อสามครับเป็นข้อที่น่าจะผิดที่สุดนะครับ ข้อสามเนี่ยน่าจะเจาะจงไปที่โครงสร้างสรีระทั่วไปครับจริงอยู่ครับว่าบางตัวเนี่ยอาจจะมีโครงสร้างในการอยู่รอดเนี่ยครับได้ไม่ดีเท่าตัวอื่นครับอาจจะไม่มีโครงสร้างพิเศษในการแย่งชิงอาหารใช่ไหมแต่ถามว่าลักษณะโครงสร้างครับที่ช่วยในการสืบพันธุ์เนี่ยอาจจะยังเหมือนเดิมก็ได้นะครับโอเคนะอันนี้ก็ถือว่ายังไม่ค่อยเกี่ยวข้องโดยตรงกับการคัดเลือกโดยธรรมชาติเท่าไหร่ครับ